สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น TKN กับจุดที่ต้องพิจารณา จะมีจุดไหนบ้างนั้นนะครับ เราไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น TKN หรือว่าบริษัทเถ้าแก่น้อย Food and Marketing จำกัดมหาชน กับจุดที่เราจะต้องเข้าไปพิจารณาอีกนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ก่อนหน้านั้นเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มราคาของหุ้น TKN เนี่ยก็รู้สึกว่าจะมีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นขาลงด้วยนะครับในกราฟรายวัน ซึ่งเมื่อวานนี้ราคาก็มีการเปิดแก็บลงมาด้วย ก่อนที่ราคาจะมีการซื้อกลับขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังมีแนวโน้มที่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้น TKN ซึ่งสำหรับผมเองนะครับ ผมมองว่าหุ้น TKN เนี่ย ถ้าเรามองกันในเรื่องของพื้นฐานของตัวบริษัทนะครับ ผมจะขอพูดออกประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ หุ้น TKN เนี่ยเขาจะมีการโปรโมทสินค้าเขาค่อนข้างหนักพอสมควร มีการใช้พรีเซนเตอร์ที่น่าจะราคาค่อนข้างสูงเนาะในการมาโปรโมทสินค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเกาหลีหรือว่าดาราวัยรุ่นไทยนะครับที่ได้รับความนิยม ซึ่งแน่นอนครับการที่เราใช้กลุ่มศิลปินเหล่านี้นะครับที่เป็นต่างประเทศที่เป็นเกาหลีอะไรนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างต่อมานะครับ ถ้าเรามาดูในเรื่องของแนวโน้มทิศทางของธุรกิจของตัวบริษัทเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอิ่มตัวอยู่พอสมควรนะครับ รู้สึกว่า ทิศทางแนวโน้มของธุรกิจเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะขยายตัวขึ้นไปได้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้ ทุกๆคนนะครับก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของสุขภาพกันหมดแล้ว แน่นอนครับการที่เรามุ่งเน้นไปในเรื่องสุขภาพเนี่ย สินค้าเหล่านี้นะครับขนมเหล่านี้มันก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อมาบริโภคนะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าโอกาสการขยายตัวของธุรกิจของหุ้น TKN เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในเรื่องของงบผลประกอบการนะครับ ในปี 63 เราก็จะเห็นว่างบผลประกอบการของหุ้น TKN เนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โดยกำไรของหุ้น TKN ในปี 63 นะครับ ก็ลดลงมาจากของปี 62 33.75% ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของงบผลประกอบการ อย่างที่2นะครับสำหรับผมเองก็น่าจะเป็นในเรื่องของข่าวลือที่เกิดขึ้นของหุ้น TKN เท่าที่ผมจำได้เนี่ยมีอยู่2ครั้งนะครับที่มีข่าวลือว่าจะมีบริษัทโน่นนั่นนี่มาเทคโอเวอร์ตัวบริษัท แต่สุดท้ายก็คือเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น ซึ่งอันนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถ้าเราไปดูราคาของหุ้น TKN ในช่วงที่มีข่าวลือนะครับเราก็จะเห็นว่าราคาของหุ้น TKN ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่ข่าวมันเฉลยออกมาแล้วว่าเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น ราคาก็มีการย่อลงมา ซึ่งถ้าใครเข้าไปซื้อตอนที่มันไปชนแนวต้านพอดีนะครับแล้วก็ข่าวมันเฉลยออกมาเนี่ยแน่นอนครับว่าติดดอยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีการคัดล็อตออกมา เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าการที่มีข่าวลือเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ราคาของหุ้นตัวนั้นๆนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่ามีการปรับตัวลงมาอย่างไม่ปกตินะครับซึ่งอันนี้ผมเลยมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผม ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าอารมณ์ของหุ้น TKN เนี่ยก็จะประมาณหุ้นอิชิตันเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา ช่วงที่หุ้นอิชิตันนะครับมีการโปรโมทสินค้าค่อนข้างหนักเหมือนกัน มีการแจกรางวัล มีการจ้างดาราโน่นนั่นนี่นะครับมาโปรโมทอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันทำให้ต้นทุนค่อนข้างสูงพอขายก็ออกมานะครับมันก็กลายเป็นว่าต้นทุนมันสูงแต่ว่าราคาสินค้ามันก็ไม่ได้ขยับอะไรมากมายถูกไหม มันก็เลยต้องมากินตรงส่วนนี้นะครับก็ทำให้กำไรของตัวบริษัทเนี่ยมันหายไปค่อนข้างเยอะ อีกอย่างนึงนะครับเทรนด์ในตอนนั้นน่ะการดื่มชาเขียวอะไรพวกเนี้ยมันก็แบบมามาให้หายนะครับพอมาเสร็จช่วงที่มันเป็นเทรนด์ของชาเขียวเนี่ยคนก็กินชาเขียวกันเยอะแต่พอเทรนด์ชาเขียวมันหายไปเนี่ยกลายเป็นว่าเครื่องดื่มชาเขียวอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ขายได้ค่อนข้างยากมันก็เลยทำให้รายได้ของตัวบริษัทมันก็อาจจะลดลงนะครับอะไรประมาณนี้เช่นเดียวกันครับหุ้น TKN เนี่ยก็ประมาณนั้นเลยครับตอนนั้นมันเป็นเทรนด์ของสาหร่ายใช่ไหม คนก็จะแห่กันไปกินสาหร่ายอะไรประมาณนี้แต่พอตอนนี้นะครับมันไม่ใช่เทรนด์แบบนั้นแล้วมันเป็นเทรนด์ของสุขภาพดังนั้นสาหร่ายก็ใช่ว่าคนจะไปบริโภคกันทุกคนถูกไหมครับแน่นอนครับมันก็จะทำให้รายได้ของตัวบริษัทเนี่ยมันก็ลดลงมาด้วยนะครับในขณะเดียวกันต้นทุนของตัวบริษัทมันก็ยังแบบประมาณว่าคงที่หรืออาจจะยังเพิ่มขึ้นไปอยู่อะไรอย่างนี้ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับถ้าตัวบริษัทไม่สามารถที่จะควบคุมตรงนี้ได้เนี่ย แน่นอนครับมันก็มีโอกาสที่จะทำให้รายได้ของตัวบริษัทที่ได้มานะครับมันก็จะโดนในเรื่องของต้นทุน แล้วก็มันจะทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นลดลงนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการไปหาธุรกิจใหม่ๆหรือว่าไปทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะครับเพื่อตีตลาดอะไรประมาณนี้หรือว่าการไปลดต้นทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอันนึงนะที่ผมมองกับหุ้น TKN นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาพูดอะไรให้ฟังเฉยๆนะ ไม่ได้เข้าไปดูในเรื่องของงบการเงินแบบละเอียดมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูในเรื่องของกราฟเทคนิคมากมายเท่าไหร่ เข้าใจว่าหุ้น TKN เนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงด้วยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยก็มีการขึ้นไปชนตรงแนวต้านพอดีนะครับ พอชนแล้วมันไม่ไปสักทีเนี่ยแน่นอนว่าราคามันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาเช่นกันนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าไปลงทุนกับหุ้น TKN ก็ต้องดูในเรื่องของทั้งกราฟเทคนิคด้วยนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของงบผลประกอบการของเขาด้วย แล้วก็ทิศทางธุรกิจด้วยนะครับ ก็ลองไปดูตรงนั้นประกอบละกันนะ สำหรับค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น TKN เนี่ยรู้สึกว่าจะประมาณ 50 กว่าเท่านะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ค่า PBV เนี่ยประมาณ 6 เท่านี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูหุ้นในกลุ่มเดียวกันของเขาเนี่ยค่า PE ประมาณ 30 เท่ามั้ง 20-30 เท่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ ก็ลองไปพิจารณาแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจหุ้น TKN นะครับ อ่ะก็มาประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ